สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับกาฝากน้อยย่อยข่าวประจำวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันนี้มันจะมีข่าวอะไรดีๆบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ข่าวแรกเลยครับ ขอบคุณบล็อกนันมากครับ ในที่สุด ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมีคณะกรรมการกสทช ชุดแรก สิบเอ็ด คนสักทีนะครับ กสทช ย่อมาจากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติครับผมนะ กสทช นะครับ ไม่ใช่อย่างอื่นที่ท่านเคยเรียกเรียกกัน ก็ สิบเอ็ด ท่านนี้นะครับ ประกอบไปด้วยพลอากาศเอกธเรศปุณณศรีนะครับ ท่านจะมาเป็นกรรมการ ด้านกิจการกระจายเสียง ต่อด้วยพันเอกนทีสุคนธรัตน์ครับ ด้านกิจการโทรคมนาคม พันเอกเศรษฐพงษ์มะลิสุวรรณ ด้านโทรคมนาคม พันตำรวจเอกทวีศักดิ์งามสง่า อยู่ด้านนิติศาสตร์นะครับ คุณสุทธิพลทวีชัยการ ก็อยู่ด้านนิติศาสตร์เช่นกันครับ พลโทพีรพงษ์มนกิจ อยู่ด้านกิจการโทรทัศน์ครับ รองศาสตราจารย์ประเสริฐ ศีลพิพัฒน์ อยู่ด้านเศรษฐศาสตร์ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธวัชชัย จิตรภาสนันท์ จิตตะ ขอโทษครับ จิตรพานันท์นะครับ อยู่ด้านเศรษฐศาสตร์ครับ คุณสุพิญญากลางนรงค์ อยู่ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคและที่คุณเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ นายแพทย์ประวิตร ลี่สถาพรวงศาครับ ท่านก็เป็นผอ.นะครับ สถาบันคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม หรือสบทมาก่อนนะครับ เอ๊ะ ตอนนี้ใครจะเป็นสบท ผอ.สบทแทนละเนี่ย ท่านก็จะมาอยู่ในคณะกรรมการกสทช ด้านกิจการด้านการคุ้มครองผู้บริโภคครับผม พลเอกสุกิจชมสุนทร อยู่ด้านการศึกษาวัฒนธรรมและพัฒนาสังคมครับ แต่ก็ยังมีข่าวนะครับว่า อาจจะมีการฟ้องนะครับ เรื่องนี้ต่อยังไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นขั้นตอนต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องของการที่จะประชุมร่วมกันเลือกประธานรองประธานนะครับ จากนั้นก็แจ้งไปยังรัฐมนตรีเพื่อกราบบังคมทูลโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งต่อไปครับ ภาวนาสักทีนะฮะว่าจะได้ร้อยสักทีแล้วก็ช่วยกันหน่อยนะครับ สานต่อเรื่อง สามจี คลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ให้สำเร็จสักทีครับ ผมว่าเราอยากจะได้ คลื่นนั้นมาใช้ด้าน สามจี มากกว่า แปดร้อยห้าสิบ กับ เก้าร้อย นะครับ ข่าวต่อมาครับ ต้องขอบคุณ Engadget มากเลย และแล้วนะครับ iPad ก็ดูทีวีกับเขาได้สักทีหลังจากปล่อยให้ iPad จากประเทศจีนดูทีวีได้ใส่ซิมได้สองซิมไปก่อนหน้าแล้วนะครับ ในงาน ไอ เอฟ เอ ครับ มี ตัวอุปกรณ์ที่ชื่อว่า ไอ ที วี Mobile ครับ เอามาแล้วเสียบแล้วนะครับ ดูทีวีได้บน iPad เลย นี่เรามาดูรีวิวกันครับ นี่เราถ่ายวิดีโอจากวิดีโอให้ดูกันอีกที
iPad two's dock connector. Oh, that's the wrong side.
I T V Mobile comes with, um, two antenna options.
นี่ ครับเสียบเสาเสียบอุปกรณ์ ปุ๊บเข้ากับพอร์ต
One is, um,
สามสิบพินปกติ
the telescopic antenna for outdoor and, uh, portable use,
เลย นะครับ จากนั้นก็ ต้องมี การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกัน
and we also have a little rod antenna with a cable, um, for home and stationary use.
หรือเปล่า
I T V Mobile works together with the I T V Mobile app,
ดู นะครับมีไอคอนแอปพลิเคชันอยู่ เห็นไหมครับ ไอ ที วี Mobile
available freely on the
แอปพลิเคชัน ตัวนี้จะเป็นตัวที่
iTunes Store as soon as the hardware is available.
เอาไว้เชื่อม ต่อนะครับ
And, um, as you can see,
กับตัวอุปกรณ์
I T V Mobile is currently loading programming guide data into the channel list, uh, one frequency by one.
ที่เสียบเพิ่ม เราก็จะเห็นว่ามันสแกนหาคลื่นปุ๊บ
And, um,
เราก็จะรู้แล้วมี ช่องอะไรให้เลือก
let's watch some news channel.
บ้างนะครับ แล้วก็ดูทีวีกันได้เลย โอ้ my god
The app um, allows you to change channels by swiping,
แล้วก็เลื่อนนะครับ
by using the navigation, um, up here.
สวายไปหน้า จอสามารถเปลี่ยนช่องได้ด้วย
You can also use that, um,
หรือจะเปลี่ยนช่องแบบเลือกจากเมนูก็ได้
that channels list. There are, um, D V R functionalities like pausing and, uh, rewinding.
แต่เจ๋งสุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือสามารถ
There's a record button, so you can record shows, um, on the iPad two's internal memory.
pause ทีวี ได้ด้วยนะครับ แถมยังกรอ ย้อนกลับไปกลับมาได้ต่างหาก โอ้ my god
Let me show you a handful of recordings stored on here.
อัด
Um, there are some
รายรายการที่เราชอบนี่เราอัดได้ด้วยนะครับ
details on that show you can
โอ้โห แอปพลิเคชันมันสุดยอดจริงๆเลย
play back. Same as the live T V.
พระเจ้า จอร์จมันยอดมาก
You can store your location, so if you're, um, moving in between, uh, different locations, um, you can easily switch from one region to the other to the appropriate channel list. You can adjust the size of the time shift buffer and, um, the duration of, um, the time shifted.
โอ้โห พอเท่านี้ก่อนดีกว่า แต่ว่าเท่าที่ดูแล้ว สาวก iPad สอง นี่ ถ้ามันมาเมืองไทยสงสัยอยากจะได้กันแน่นอน หลังจากปล่อยให้แท็บเล็ตจากประเทศจีนนำหน้าไปด้วยการที่สามารถดูทีวีได้นะครับ อันนี้สนนราคาเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ยูโรครับ คูณประมาณ ห้าสิบ บาทมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดเข้าไปก็ตัวละ ห้าพัน บาท โอ้ my god accessory มันแพงจริงๆเลยนะเนี่ย ข่าวยาวๆสองข่าวก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ คราวนี้ถึงเวลาของข่าวสั้นๆบ้างจาก Electronista ครับ ข่าวที่เป็นมงคลมากเลย เพราะวิศวกรของ Google ครับ ขอสาวแต่งงาน แต่ว่าขอสาวแต่งงานธรรมดาไม่สะใจเขาครับ เขาขอแบบว่ากิ๊กๆนิดนึง ใช้ Google Map กับ Android Apps เข้าด้วยกันครับ เขาให้ คุณเธอนะครับ แฟนของเขาเนี่ยใช้ Nexus One เข้าไปล็อกอินไปเช็คอินนะครับ ในสถานที่ต่างๆ ซึ่งจริงๆสถานที่เหล่านั้นเป็นสถานที่ที่เขาทั้งสองมีความทรงจำร่วมกันอยู่นะครับ แล้วคุณเธอจะต้องไปตอบคำถามที่เกี่ยวกับสถานที่นั้นว่ามีความสัมพันธ์อะไรกันกับชีวิตรักของพวกเธอ แล้วได้ password มาเพื่อ unlock นะครับ แล้วจะได้รู้ว่าสถานที่ต่อไปเป็นยังไง แล้วนะครับ คำถามสุดท้ายครับ ถามว่า แล้วคุณล่ะจะแต่งงานกับผมไหม แน่นอนครับคำตอบต้อง yes แน่นอน และนี่คือสถานที่ที่พวกเขานะครับพวกที่เธอจะต้องเดินทางไปแล้วก็เช็คอินนะครับ แล้วในที่สุดก็ไปที่สถานที่สุดท้ายเพื่อขอแต่งงาน โอ้โห ขอได้กิ๊กมากๆครับ ช่วงนี้ที่เบอร์ลินนะครับ มีงานที่เรียกว่า ไอ เอฟ เอ อยู่นะครับ ก็ใครต่อใครก็เข้าไปอวดไปโชว์พวกแท็บเล็ตพวกสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆ โชว์กันให้เต็มที่ แน่นอนครับ มีเมื่อวานบอกไปแล้ว Lenovo ก็อาศัยในงานนั้นก็มากัดแขวะ Samsung ว่า เอ้ย ไม่ได้ขายได้ล้านเครื่องหรอก ขายได้ สองหมื่น เครื่องเอง อันนี้ก็เหมือนกันครับ Microsoft ก็ให้ข่าวเหมือนกัน ว่า เอ้ย มั่นใจมากๆเลยนะครับ Bloomberg เผยว่า Microsoft ประกาศตัวเองเลย มั่นใจมากๆ ว่าภายในปี สองพันสิบห้า มีโอกาสครับ มีโอกาสที่จะครองส่วนแบ่งตลาดสมาร์ทโฟนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า Gartner กับ ไอ ดี ซี เนี่ยนักวิจัยของเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้สูงอยู่ที่ Microsoft นะครับจะได้ส่วนแบ่งตลาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับสองรองจาก Android แซงหน้า iPhone iOS ไปแซงหน้า BlackBerry ไปแซงหน้า Symbian เอา Symbian ช่างหัวมันนะครับ Microsoft ก็มามั่นใจเหมือนกันนะฮะเพราะตอนนี้ทางบริษัทก็เริ่มที่จะออกตัว Mango ออกมาแล้วนะครับ แล้วอีกไม่นานเราคิดว่าเราคงจะได้เห็น Nokia ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows Phone เซเว่น กันแน่นอน แล้วคุณคุณล่ะครับ คิดว่ายังไง ส่วนตัวผมตอนนี้นะครับ ขอบอกก่อนว่าระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows Phone เซเว่น ถือเป็นระบบปฏิบัติการที่โอเคนะฮะ แต่นิดหนึ่งขอภาษาไทยหน่อยได้ไหมครับ ข่าวสุดท้ายครับ ขอขอบคุณ Mashable สำหรับข่าวนี้เลยนะครับ เป็นข่าวที่ผมว่าแบรนด์ต่างๆในเมืองไทยสมควรที่จะดูเอาไว้นะครับ มันมีรายงานข่าวว่า Page Admin นะครับ สามารถเตะ Original Owner หรือเจ้าของเพจดั้งเดิมที่เป็นคนสร้างเพจขึ้นมาคนแรกได้นะครับ แม้ว่าทาง เอฟ เอ คิว ของ Facebook จะระบุไว้ชัดเจนว่า the original creator of the page may never be removed by other page admins หรือหรือนะครับ เจ้าของเพจดั้งเดิมนั้นไม่สามารถถูกเพจแอดมินคนอื่นลบทิ้งไปได้ แต่สรุปแล้วนะครับทาง Sophos มีหลักฐานให้ยืนยันให้เห็นแล้วครับว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่
Hi, this is Graham Cluley from Sophos' Naked Security Team, and I've created a fan page for a small plastic frog, and I'd really like it to become more popular.
Graham Curry ครับลอง สร้างแฟนเพจขึ้น มาหนึ่ง เพจ
So I've turned to the Fiverr site, and there's lots of people up there offering for five dollars to help promote my Facebook page for me.
นะครับ
Now, most of these people are probably legitimate, but there may be some bad eggs there as well. And imagine I did business with one of them.
ทีนี้เขา เลยลองนะครับ สร้างเพจเรียบร้อยเป็น
Maybe I'd said, okay, I'll make someone else an administrator for my page to help me for their marketing expertise.
Graham Curry เสร็จแล้ว สร้างเพื่อน หนึ่งคนชื่อว่าเทอร์รี่ โทสขึ้นมาครับ แล้วก็มอบสิทธิ์เพจ
So I'm going to add Terry Toad right now, and it asks me to enter my password to confirm it's really me adding him as an admin.
แอดมินให้เขา แน่นอน Graham Curry ยังคงเป็นเจ้าของเพจอยู่ ที่สร้างเพจขึ้น มา นะครับ แต่ ดูแลเพจเองไม่ไหวอ่ะโอเค
That's a good thing.
มีคนเสนอตัวมาก็โอเค
And I know I shouldn't be too worried because Facebook's own help pages tell me, look, even though
เขา มั่นใจนิดนึงครับ Help Page ของ Facebook บอกชัดเจน ว่าถึงแม้ว่านะครับ
can boot off other administrators, the original creator of the page can never be removed by another page admin.
Page Admin คน อื่น จะสามารถเตะ กันเองออกไปได้ แต่เจ้าของเพจดั้งเดิม ไม่มีทาง ที่จะถูก remove ออก
Well, that seems comforting, doesn't it?
ไปได้เด็ดขาด
So Terry Toad's up there, um, and there's the page, and so both of us are administrators on this page.
นะครับตอนนี้ มีเพจแอดมินสองคน แล้วคือ Graham Curry กับ Terry Toad
Let's log off now and try this again, logged in as Terry Toad.
ทีนี้ลอง log out ออก ไปครับ แล้วล็อกอินกลับเข้ามาใหม่ใน
Let's see exactly what he can do.
ฐานะ Terry Toad
So I've logged in as Terry Toad. Um, I'm friends with uh, Graham Cluley, the original administrator of the page.
Terry Toad เพื่อน ของ Graham
Um, I've convinced him to allow me to become an administrator
โน้มน้าว Graham จนบอกว่าเฮ้ย ไม่ เป็นไรเดี๋ยวฉันมาช่วยแกดูนะครับเป็นเพจแอดมินให้ไม่มี
on the Freddy store, the Freddy Plastic Frog page.
ปัญหาเลย Graham เผลอหน่อย
So let's go to that page right now and see what I can do as an administrator.
เดียว แอบเข้าไปที่เว็บ Facebook Page เลย
Well, I can do all the normal things you can do as an administrator.
แล้วหลังจากนั้น ดูซิทำอะไรได้บ้างอ๋อเปลี่ยนรูป
I can change pictures, I can
อวตารได้ใส่ status ใส่อะไรเขียนบน
uh, delete posts should I wish to,
wall ได้ จะลบโพสต์ทิ้งโอ้ไม่มีปัญหาทำได้ แน่นอน
and uh, all things like that. And there I am listed as an administrator.
ที่สำคัญ ที่สุดไหนลองเข้าไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง อ่ามีแอดมินอยู่สองคน
And I can also,
ฉันเตะแกออกดีกว่า
hello,
Graham Curry
remove the original
bye bye
administrator.
ใส่ password ปุ๊บ
Uh, all I have to do is enter my password as Terry Toad,
เรียบร้อยครับ
and bam. There, the original administrator of the page is gone.
Graham Curry หายไป เรียบร้อยนะครับ
I've now hijacked this page.
ใส่ password save อีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ Graham
Uh, the original administrator of the page no longer has any access to it.
หายไปเรียบร้อย แล้ว ที่เหลือ Graham ก็มีทางเดียวคือต้องมาทะเลาะ
So
กับ Terry Toad เพื่อแย่งชิงเพจกลับคืนมา
good luck getting control of that back.
นะครับ
If you look on the net, you'll find hundreds of examples of Facebook users who've had their pages hijacked
แล้ว ไม่ใช่เป็นเคสแรกนะครับมี เคสอื่นๆอีกมากมายที่
by using exactly this technique.
มีหลักฐานว่า
They've been careless about who they've given admin rights to, or maybe the people they trusted who they gave admin rights.
ใช้เทคนิค นี้ เพื่อแย่ง ชิงความเป็นเจ้าของ เพจมาได้ครับ ก็อยากให้ระวังนะครับ เพราะว่าแบรนด์ต่างๆ ผมก็เห็นอยู่ชัดๆว่าหลายแบรนด์ไม่ได้ใช้สมาชิกหรือพนักงานของแบรนด์เป็นคนดูแลแฟนเพจเอง แต่ว่าให้คนอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าอาจจะเป็นเอเจนซี่ไม่รู้อิโนอิเนไม่รู้หัวนอนปลายเท้าจากที่ไหนมาดูแลนะครับ หรือแม้แต่จริงๆจะให้พนักงานเองก็ตามเถอะ แต่ลองคิดว่าเราเป็นเพจแอดมินแล้ว แล้วเราไปทำให้พนักงานหมั่นไส้นะครับ เกิดเขาลาออกไปนะครับ แล้วเขาเตะทุกคนที่เป็นเพจแอดมินคนอื่นๆออก แล้วแย่งชิง Facebook Page นั้นของแบรนด์นั้นออกไปเลยเนี่ย โอ้โห ได้ฟ้องร้องกันระนาวเลยนะครับ ครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วสำหรับกาฝากน้อยย่อยข่าวนะครับ เช่นเคยครับ ติดใจสามารถมา follow me ติดตามผมได้ทาง twitter dot com slash กาฝาก หรือ แอท กาฝากครับ ถูกใจกดไลค์ได้ที่ Facebook Page ของผมกาฝากบล็อก ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่หาใครมาเป็นเพจแอดมินแน่นอน ผมกลัวโดนเตะออกครับ ถ้ามี Google Plus นะครับ Plus มีเลยครับ เพิ่มผมเข้าไปใน Circle เลยที่ g plus dot am slash กาฝากครับ หรือถ้าใครสนใจอยากอ่านบล็อก อยากอ่านรีวิว gadget อยากอ่านบทความต่างๆของผมอยู่ที่ kafaak dot wordpress dot com ครับผม วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ หลับฝันดีทุกท่านครับผม